เนี่ยหมูหันในตำนานสองสัญชาติในหนึ่งตัว คือหมูหันเนี่ยมันก็อาหารจีนนั่นแหละ แต่จีนแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีสไตล์อาหารเป็นของตัวเอง อย่างหมูหันที่เรามากินวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบแต้จิ๋วแล้วก็ฮ่องกงกวางตุ้ง ร้านหมูหันสองพี่น้อง คือหมูที่เห็นเนี่ยก็เป็นลูกหมูที่เพิ่งหย่านม เขาก็จะผ่าเอาเครื่องในออกแล้วก็เสียบไม้หมักเครื่องเทศด้านใน แล้วก็เอามาย่างกับไฟ ความยากเนี่ยคือทำยังไงให้หนังมันกรอบเหลืองสวยทั้งตัวแบบนี้ เนี่ยมันคือศิลปะการใช้ไฟเลยนะ พี่เขาบอกมาด้วยว่าที่เห็นเนี่ยพี่ย่างมาเป็นแสนตัวแล้วน้อง โอ้โห ย่างเสร็จก็ถึงเวลาแล่หนังหุยทุกคนมันน่ากินมากอะแบบแต้จิ๋วเนี่ยก็จะเป็นแบบที่เราเห็นบ่อยๆ เขาจะแล่เฉพาะหนัง แต่แบบฮ่องกงกวางตุ้งเนี่ยเขาก็จะหั่นแบบติดเนื้อมาเลย ก็จะได้ความกรุบกรอบแล้วก็หอมเครื่องเทศทั้งตัว เห็นขนาดเนี้ยอ้าวชิมหุยทุกคนมันกรอบหอมทั่วทั้งชิ้นอร่อยมากอ่ะใครอยากกินไปได้เลยที่ร้านหมูหันสองพี่น้องจ้า ดูแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม เราจะได้เจอกันบ่อยๆ เนาะ